สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับวันนี้เรามากินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำกับ
ปิดไป กางเกงกะหรี่หน่อยบอก
ครูไก่เหมือนเดิมนะครับสุดยอดเลย
เซ็กซี่ปะเนี่ย
แล้วก็ครูเอนะครับ มาเด้อครู
เอาอันกระดาษทิชชู่เจ้าไปใส่นี่ ค่อยบ่ายอีหยังมันเหนียวมันไม่อัน
ไปหรือเปล่า
อันแห้งเสียมาอันมันแห้งเสียเนี่ย
แป๊บ
วันนี้หิวข้าวแห้งเนาะ
ซุยซุย
หิวแล้วเนาะอยากกินของหวานแต่มื้อเช้า
ไอหิวกับซุย
ว่าสิว่าสิอดข้าวไปกินของหวานแต่มื้อเช้าอะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่มีอาการตึงๆจักหน่อยอยู่เดะหมายถึงว่าอั่นมันทันได้ออกจากร่างกายเบิดนะ มันก็เลยกินข้าวบ่ได้ เออ แต่ว่ากินได้อยู่ตำปอกตำปลามื้อนี้
หนูเบิ่งหนังจนจบ
อืมเชื่ออยู่ดอกเพราะอ้ายบ่รู้เรื่องเลยเพราะอ้ายหันหลังได้อ้ายวิน มันวินหัวเนาะ
มันเป็นหยังมือขึ้นมันเป็นหยัง
เอามา
เสียงดังเขาเจ้าบันก้นใส่หูข่อยเนาะ
หืม งานหยังก็ให้เท่าจริงเท่ากับมึงหน่อย
ว่าเป็นสิบกว่าปีเราบอกข่อยบ่เคยได้ใส่กางเกงเจเจจ้าเถื่อ
อ้าว
มาเอาพยายาม
แจกจ่าย
ความรู้
จานมาให้
จ่าย
สิบเอ็ด
เอามึงอันศาสตร์ผู้อื่นกับพากันเงียกันนั่งบัดนี้พี่น้อง
เนื้อนี่ละ
บอกว่าสิละ
เอามึงจะฟังนางเอาแต่ที่จู่เขาก่อนใส่ไว้ในห้องบอกฮู้ทางจักรขวามือนั่นแหละ
อบอุ่น ทิชชู่อยู่ไหน
อ่อน
เอาหยัง
ซ้อนกับซ่อม ซ้อม ซ้อน
เอา
ไปใส่กลุ่มเกย์
อุ้ยหัวหอย
อันที่บ่มีบ่ได้กินหรอกว่า
ค่ะ ไปเห็ดสลัดเนี่ยมือแรง
อืม
เอาอันอืมถือเคียงอยู่อันนี้
ใช่
นี่แหละ เมาค้างเนาะจักสิว่าความใด
เนี่ยเจ๊แล้วหมอหัน
ฮะไปกิน
นี่บอกอีว่าเอากล้องนี่มาบ่เนี่ย
แล้วเดินกินเกลือเสร็จแล้วเพิ่น
หืม
ทำนี่น้อง
บ่ได้กินหยังลงอยู่
เพราะว่าเราเราบ่มีหมู่กินเราก็ต้องเอิ้นเลามา
ปวดแตก
เราเราก็ต้องกินเป็นหมู่เลา
ใคร
ไม่ได้
ก็พี่เมื่อคืนนี่แหละ พี่นุ้ยนี่แหละ
โอ้โห
อุตส่าห์เอิ้นเลามาเลาก็มาให้เราเดะล่ะ
อืมสวยครับ
ไม่ได้ใจดีด้วยสองคน
เมื่อคืนเลาก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงเนื้อเลี้ยงหยังเรานำอีกต่างหาก ซื้อนั่นซื้อนี่มา สุดยอดเลย ขอบคุณพี่นุ้ยมาก ๆ ครับเมื่อคืน ครับพี่จ๋อ อืม
เข้มเข้มเนาะ
หือ
เข้มเฮ็ดเองเข้มเอง
ร่างมึงแต่แล้วมันขึ้นคือบ่เกม
อันไหนเค็ม
อันนั้นอย่างเนาะ
อันนี้หมูที่หมักไว้ไหมคือว่านั่น
อืม
หมดแล้วใช่ไหมหมูหมัก
เหลือในถังน้ำแข็ง
อืมไว้แต่เฮ็ดมื้อแลงแม่นบ่ เออขยันแท้เนาะทางพู้น
เจ้าปีมาผูกเหล็กเนาะ
ครับ
ล้มเลยเหรอ
หลับเลยแหล้ว เอ้า อูไก่บ่กินบ่
คือแบบกลืนน้ำลายลงก็ปวดรัดล่ะ
ฉันก็ไปทอดอยู่ขอนแก่นกว่าสิหาโมง
ไปหาหมอละหมดอีก
จักสิไปบอกเขาเจ้าว่าลิ่มใดเนาะ
อืมเอาไปแว่งแยงไป
แยงแล้วมันก็ธรรมดาเดะ
บ่โอ้ยหมอเขาเบิ่งเขาก็สิรู้เองล่ะแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าข้อยอยากเอาออกสอง
ความ
ฝั่งละสองเล่มอะ แบบในสุดกับรองในอะ
หือก็สิยำอิหยังคะ เจ้บดเอาเจ้
เจ้าเป็นหยัง
สิเฮ็ดจั่งใดวะ
มันก็ยำบ่ได้แล้วถ้าเราออกเบิดน่ะ
เอาไว้ออกให้ทั้งสองฝั่ง
ปวดทรมานอยู่
อืม
ออก
นะ
แล้วมันจะเบิ่งให้
คนละฝั่ง
เขาเบิ่งให้ก่อน
ว่ามันจะหนีบกันบ่
หมอเขารู้อยู่แล้วล่ะ
เขาสิถามเราว่าจั่งใดบัดนี้
โอ๊ยฉันเขาบ่เป็นหมอดอกเขา
ก็แม่นอยู่เขาก็สิถามว่าเป็นจั่ง เล่มใดไปใดเขาก็ต้องถามแต่แบบยามปวดมันปวดใส่กันไปเบิดทั้งเหง้าเลยแหม
อืมก็บอกเขาแค่นั้นล่ะ
เขาก็สิบ่
น้ำมันจอไม่เห็นเหรอ
เห็นมันเห็นหม้องผุหม้องแตกอยู่ เห็นอยู่อยู่ในเลิกพู้น
อืม
มันขึ้นรอยก็ให้ต่อช่องให้เห็นจะมีกุ้งนั่งหนาเบิดเทอเลยนั่งจ้อยจ้อย
ผู้ใด
ไอ้กุ้ง
จำผัวบ่ผัวมา
ผู้ใด
อืม
ผู้เอ๋ตอนจบไปแล้วจบไปรถเนี่ยงกว่าไปทัวร์บ่หมูข่อยเอาอันเอารถอันเซารถไปขี่อยู่ลาวบ่เนี่ยขี่รถออกจากปตทลาวแหม่ขี่เขาเล่นไทยกับแม่นต่ำ อีเหลีย
อีเบียคือบ่ไปจักเที่ยเบีย
ม่วนม่วน
อืม
เมืองเฟื่องบ่คิดอยากไปบ่
ม่วน ถ้าเธอเอารถไปอีกคือจะได้คอนเทนต์บักหลาย
ที่แรกนั้น พอใหญ่กันแค่นัดกันไปแล้วคู่บัดนี้มันมีเหตุปัญหานี่แหละก็เลยบริการพากันไป
โอ้
อืม ที่แรกว่านัดกันสิไปลาวแล้วเอิ้นรถตู้จองโรงแรมทุกอย่างหมดทุก
ยี่สิบห้าเออ
มันมันต้องไปฟังทางเหนือ
อย่างแล้ว อืม
หมู่ข่อย
พี่น้อยว่าอยู่
ไปวังเวียงไปทาง
น้อยว่าอยู่ซุ่มนั่นให้เอารถไปกันอีกเนี่ยมันสิขับถึงเลนบ่ที่เจ้าว่าพี่น้อยว่า
ลุงเนาะขี่ออกจากปตทก็ว่าเป็นบัตรเจ้าของเนาะปตทน่ะขี่เขาเลสเจ้าของ
พี่น้อย พี่น้อยว่า มันบ่แม่นเลนบ้านเฮาเด้
ก็เลนซ้ายใช่เหรอ
แม่นมันหลงแต่แรกๆ
พวงมาลัยเขาเจ้าอยู่ฝั่งใด
ใช่
บอตอนไปน่ะเซารถไทยไป
ซ้าย อ๋อ เช่ารถให้ มันก็เป็นตาหลงอยู่ดอก
อืม แม่นะบอลนะ
ลีเลียลีเลียเลือดเนอะ
มีแต่แนวแซ่บๆกินบ่ได้
โอ้โหดูมีความสุข
เจ็ดสิบจุดเท่าไหร่ไม่รู้
เอาเข้ามาหน่อย
คล้ายๆว่าแม่ที่เพิ่นพาไป คือเขาเจ้าเขาเจ้าบายอหย่างไว้แต่เขาเจ้าได้เนี่ยแหม
อืม
เขาเจ้าก็เลยนั่น
อืม
หยังอีก
เดี๋ยวเทียมมิลี
โอ้
เทียมเจียวแบบอืม
เขาเจ้าให้ นี่พี่เพชรพี่เพชรบอกกุ้งก็บอกกุ้ง
อืมเป็นโกนหนวดโกนเข้าคนรอเนาะ เข้าเงาตั้งแต่มาหุ้ง
ก็เป็นแม่ป่าตะบักฮุงซะว่าซะซะว่าหนวดเต็มคอ
พักกันขับมาขับมาแต่ว่าเรียบเนี่ย
เป็นหยัง
ขับขับนะ
เออครับครับจังไหนเบิ่งเล็บติ่ม.
สบาย